สวัสดีครับวันนี้เรามาพบกับช่องร้านพระ .com กันอีกแล้วครับก่อนอื่นผมก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์และอย่าลืมกดซับสไครต์ให้ทางช่องทางร้านพระเราด้วยนะครับวันนี้ผมก็มีเหรียญอีกหนึ่งรุ่นครับที่มาให้ชมกันเราไปชมพร้อมกันเลยครับ เหรียญพ่อท่านเอียดครับด้านหลังเป็นพระอธิการขวัญวัดชุนทาวราวาดครับจังหวัดสุงขลาราคา300บาทถือว่าเป็นราคาที่จับต้องได้เลยครับเข้ามาชม EP ก่อนหน้าได้กันเลยครับมีให้เรียกกันเยอะสำหรับคลิปต่อไปผมจะนำเหรียญรุ่นไหนมาลงฝากกดติดตามช่องร้านพระด้วยนะครับติดต่อร้านพะดดระ c o มเอโทร0 9 9 4 8 4 8 7ด8จ็9 4 8 8 8 8 7ครับกดติดตาม youtube ล้านพระ .com เพจล้านพระ o m มเฟสบุ o ล้านพระ .com กดซับตะไครกดติดตามติดต่อทางคอมมิต์ได้เลยครับรับประกันพระแท้ตามหลักมาตรฐานสากลนิยมครับหากพบว่าเกยินดีคืนเงินครับ เมื่อลูกค้าได้ทำการซื้อขายสินค้าแล้วรบก,กวนลูกค้าแจ้งที่อยู่ในการจัดส่งครับทางเราจะดำเนินการจัดส่งสินค้าทางไปรษณีย์ต่อไปครับเหรียญพ่อท่านเอียดครับด้านหลังเป็นพระอธิการขวัญวัดชนทาวราวาดครับจังหวัดสุขาลาราคา300บาทถ้าสนใจติดต่อร้านพระ .com หรือโทร0 9 9 4 8 4 8 7 8 7ครับ สำหรับคลิปหน้าผมจะนำเหรียญรุ่นไหนมาลงอย่าลืมกดติดตามช่องร้านพระ .com ด้วยนะครับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับผมก็ฝากกดติดตาม Facebook อภิวิทพระเครื่องเราจะไลฟ์สดทุกวันพุธและวันเสาร์ครับและอย่าลืมเข้าไปกดติดตามเพิ่มเพื่อนด้วยนะครับสวัสดีครับ